สำหรับอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ไปติดตามเรื่องของการอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วจากจีนมาที่ไทยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้ทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศค่ะ ก็พูดถึงว่าทางการจีนเนี่ยได้เน้นย้ำกับฝ่ายไทย ว่าการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุหรือพระเขี้ยวแก้วมาไทยในครั้งนี้ เป็นโอกาสพิเศษจริง ๆ นะคะ ก็แสดงถึงความเป็นมหามิตรระหว่างกัน การเป็นบ้านพี่เมืองน้องที่ใกล้ชิดกันนะคะ รวมถึงทางการจีนก็ทราบดีว่าทางไทยเนี่ยให้ความเคารพอย่างสูงสุดต่อพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะคะ ถือเป็นโอกาสที่ดี เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 5 ธันวานะคะ
5 ธันวา จนถึงปีหน้าเลยนะ
ใช่ค่ะ
กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ